วันนี้เอาภาพบรรยากาศวิถีชีวิตยามเช้าของคนฮ่องกงตามสวนสาธารณะ ที่เป็นปอดของคนฮ่องกงมาฝากกันนะครับ ช่วงเช้าของคนฮ่องกงนะครับ คนฮ่องกงก็จะมาทำกิจกรรมออกกำลังกายตามที่ตัวเองชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรำไทเก๊กนะครับ หรือเอเล่นบาส ซึ่งจะมีสนามบาสใหญ่ คนนี้ก็เล่นฮูลาฮุกด้วยแต่เก็บภาพไม่ทันนะครับ เนื่องจากฮ่องกงนะครับ พื้นที่เขาน้อยครับ ค่อนข้างแออัด พื้นที่ถ้าเอาประชากรลงมาจากตึกสูงๆทั้งหมดนะครับ เอามายืนเรียงกันเนี่ย ความแออัดหนึ่งตารางเมตรก็คือแออัดถึง เจ็ด คน เพราะฉะนั้นตามส่วนต่างๆของฮ่องกงครับ เขาจะมีสวนสาธารณะให้ประชาชนมาออกกำลังกายทำกิจกรรมยามเช้า มาชมนกชมไม้ครับ ถ้าคุณมีโอกาสมาฮ่องกงตื่นเช้าๆนะครับ ไปเดินเล่นแถวแถวสวนสาธารณะใกล้ที่พักเราจะได้บรรยากาศแบบฮ่องกงแท้ๆ มีโอกาสลองดูนะครับ